สวัสดีค่ะทุกคน Timmy ค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถไฟกำลังจะเดินทางไปโรม ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วค่ะ ไปถึงโรมก็นั่งรถไฟจากปาดัวไปโรม ไปถึงโรมก็น่าจะประมาณหกโมงเช้า หกโมงเช้า หกโมงครึ่ง หรือเจ็ดโมงนี่แหละค่ะ อ๋อ จะหลับแล้วง่วงนอน เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกันที่โรมค่ะ อืม ตอนนี้มาถึงที่โรมแล้วค่ะ สถานีรถไฟโรม เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ ตอนนี้ก็หกโมงเช้า หกโมงครึ่งค่ะ อ๋อ นอนในรถไฟ นอนไม่ค่อยจะหลับเลย โอ้ย ดูบรรยากาศนะคะ
Six point three zero M is now arriving on platform eight. Please stand.
โอ้ ทุกคนไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ปวดฉี่ ไปล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วก็แวะดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟเสร็จก็ จะไปต่อรถใต้ดินไปที่สถานทูตค่ะ วันนี้ไม่ได้มาเที่ยวนะคะ มาทำธุระที่สถานทูตจ้า หาห้องน้ำแก แกดื่มกาแฟที่นี่ไหม หรือไปดื่ม หรือไปดื่มที่บาร์อื่น
ที่ไหนก็ได้
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
หาพาเข้าห้องน้ำก่อน
นี่ หาห้องน้ำอยู่ค่ะทุกคน โอ้ยเหนื่อย
กินกาแฟที่นี่ก็ได้
กินได้ กินที่นี่ก็ได้
ก็แล้วแต่
โอเคทุกคนเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวออกมาดื่มกาแฟกัน ยืนรอรถไฟใต้ดินอยู่ค่ะ จะไปสถานทูตไทยในในกรุงโรม รอรถไฟอยู่ค่ะทุกคน โอ้ คนเยอะมากเลยขนาดเช้านะเนี่ย คนยังเยอะเลยอ่ะ เสียงดังมากเลยทุกคน ไม่กล้าถ่ายไปที่อื่นกลัวติดคนเยอะอะ มากับเพื่อนค่ะ เพื่อนก็มาทำพาสปอร์ตเหมือนกัน ไปสถานทูตเหมือนกัน นั่งรถไฟกันมาสองคนจ้า ครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยที่นั่งรถไฟที่นั่งรถไฟที่นั่งรถมาเอง ปกติปกติแฟนจะพามาค่ะ โอ้ย นั่งรถไฟจาก ปาโดวามาโรมประมาณหกชั่วโมง ค่ะ จะรอรถไฟใต้ดินอยู่ค่ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราลงจากรถไฟใต้ดินแล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะเดินไปที่สถานทูตไทย <sighs> เหนื่อย ผจญภัย ในเมืองวันเนี้ย ปกติอยู่แต่บ้านนอก ชนบท วันนี้เข้าเมือง วันนี้เข้าเมืองค่ะ เดี๋ยวไปหาดื่มกาแฟก่อน จะได้มีแรง ฝนตกด้วยนะคะวันนี้ ถือร่มมาด้วยจ้า แต่ว่ายังไม่ตอนนี้ยังไม่ตกแต่ว่าเห็นเขา พยากรณ์อากาศว่าฝนตก แต่ฝนก็ตกแล้วแหละเริ่มปล่อยๆแล้วยังไม่ตกมากค่ะ โอ้ยพิมพ์ใหญ่เลยพิมพ์ใหญ่เลย <laughs> สวัสดีค่ะ
คือเพื่อนๆว่าถือร่ม